มา เตรียมตัวนะโทรมีเบอร์แล้วนี่เราโทรไปป่วนมั้ย
หนึ่งจุดห้านิ้วมาร้อยแปด
มีเหรอ
ก็ส่งไปแล้วอ่ะคืนนี้ก็โทรไปป่วนเล่นกัน
หนึ่งจุดเก้าสิบ
เอาสิ มีอะไรกับหลุมในใจหรือเปล่า
ไม่ต้องจำแล้ววัดเบิร์ดอะ
มีอะไรในใจกับผมเปล่า
ฉันจะเอาใช้ในไลฟ์ฉัน
เห็นแล้วนะเออไม่ใช่เดี๋ยวมันอันนี้ก็ได้หนึ่งอ่ะแล้วแบบมาใกล้หน่อยแล้วเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาอันนี้วางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกล้องมันจะปรับเป็น มันจะตัดเป็นหมวด
แต่แต่อันนี้ไม่เอาแล้วก๊อฟอันนี้ไม่เอานะ
อ้าว ไม่ไม่เอาไม่เอา
อ่ะ อันนี้ก็
ไปก่อนใส่สีก็ได้อยู่ใส่สีก็ได้
ถึงพระจันทร์วันเพ็ญนะถึงพระจันทร์วันเพ็ญ
มันจะเหี่ยวไง
ก็อย่างนี้ไม่เหี่ยวเลยเนี่ย เนี่ย
มันมีโฟม
หลวงพี่ตาม
มีใครจานอีกเปล่า
มีใคร
ผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
มีใครจานว่า
จานสมองอะ
ของผมว่า